นายกวิรัต ลายลักษณ์นายกอบตคูบางหลวงนะครับขอถือโอกาสนี้ขอสวัสดีพี่น้องชาวตำบลคูบางหลวงทุกท่านเนื่องในวันสงกรานต์นะครับ เนื่องจากสงกรานต์ปีนี้ทางอบตเราไม่ได้จัดนะครับ เว้นวรรคมาสองปีแล้วเนื่องจากติดโควิดก็มีความจำเป็นต้องงดนะครับ ก็ขออภัยพี่น้องทุกท่านด้วย ถ้าโอกาสหน้ามี อยู่มีโอกาสได้รับใช้พี่น้องอีกก็จะจัดให้พี่น้องเหมือนเดิมนะครับ เนื่องจากปีนี้นะครับก็ใกล้เทศกาลเลือกตั้งแล้วนะครับ คิดว่าในอนาคตไม่เกินเดือนมิถุนายนนี้ทางอบตคูบางหลวงก็คงจะมีการเลือกตั้ง ทางนายกก็ขอฝากพี่น้องทุกท่าน ให้ความเมตตาเลือกทีมงานของนายกให้เข้ามาเหมือนเดิมนะครับ สิ่งที่ต่างๆที่เราเคยสัญญากับพี่น้องว่าจะทำให้ตอนนี้นายกก็ได้ทำไปทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะครับ อาจจะขาดเหลือบ้างบางสิ่งบางอย่าง แต่ก็ขออภัยนะครับ ถ้าเรามีโอกาสเข้ามาก็จะทำสารงานต่อให้นะครับ สิ่งที่นายกเคยพูดกับพี่น้องประจำว่านายกเป็นคนพูดจริงทำจริง ยึดสิ่งที่ถูกต้องตามที่พี่น้องประชาชนต้องการ อันนี้เราก็ได้ทำให้แล้วนะครับ โอกาสหน้านี้ก็ขอพี่น้องทุกท่านจงช่วยสนับสนุนทีมงานเราต่อไปนะครับ และ หลังจากนี้ไปก็จะถึงเทศกาลสงกรานต์ก็ขออวยพรให้พี่น้องทุกท่าน จงโชคดีมีความสุขทำอะไรก็ให้สมปรารถนานะครับ เงินทองไหลมาเทมาอย่าเจ็บอย่าไข้ทำอะไรก็ขอให้รวยๆกันทุกคนนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ